เริ่ม <laughs> อ่ะโอเคนะคะ เมื่อวานนะคะก็ได้ไปวัด แถวจังหวัดอยุธยานะคะ เราก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ให้กับ เอฟ ซี ทุกคนได้ฟังว่าเราได้เจออะไรบ้างนะคะ มันเป็นมันเป็นเหตุการณ์ที่ดีมากนะคะ เอ่อไล่ตั้งแต่วัดแรกๆเลยนะ วัดแรกเราไปวัดเอ่อหลวงพ่อรวยนะคะ เราเข้าไปนะคะ เราก็ไปกราบสักการะ ในพระพุทธรูปในโบสถ์นะคะ ก็ได้นั่งสมาธิก็รู้สึกดีนะคะ ก็รู้สึกดีแบบเย็นๆสบายๆนะคะ แต่ไม่ได้ขึ้นไปกราบหลวงพ่อ ซึ่งหลวงพ่อน่ะจะอยู่ชั้นสองอีกตึกหนึ่ง ซึ่งโอ้โห คนเข้าแถวแบบเยอะมากนะคะ แล้วก็แล้วก็ทุกคนศรัทธา ไม่ไม่แน่ใจว่าท่านเก่งอะไรนะคะ แต่ว่าคนไปยืนรอแถวตั้งแต่ปากประตูโบสถ์ประตูไม่ใช่โบสถ์เป็นเหมือนที่ประดิษฐานของท่านอะล่างหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจหรือว่าโกศหรืออะไรก็ไม่รู้นะ เข้าแถวแบบต้องกางร่มอะคือต้องออกมาถนนน่ะนะคะ เออ โอเค มันให้มีความรู้สึกว่ามีคนศรัทธาท่านเยอะ เราก็อยู่ข้างนอกแล้วเราก็นะคะ ส่งจิตนะคะ ส่งจิตไปนะคะ แผ่บุญกุศลให้ท่าน โอเค พอเสร็จจากวัดนี้นะคะ เราก็ไปต่อวัด เอ่อ มเหยงนะคะ วัดมเหยงเป็นวัดที่ร่มรื่นมาก แล้วก็เราก็โชคดีนะคะ พอเราเข้าไปเนี่ย ในวัดนะคะ น่าจะ สองพัน ไร่ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ สองพัน ไร่ ซึ่งถ้าเราเดินชมเนี่ย ไม่ไหวแน่นอนนะคะ เราต้องไปไม่ถึงทุกจุดแน่นอน แต่เขามีบริการรถกอล์ฟสี่ สี่คันนะคะ คุณลองคิด คุณลองคิดดูนะ สี่คันเราจะได้คิวไหม แต่บังเอิญนะคะ รถกอล์ฟก็มาจอดปุ๊บนะคะ พี่รุนก็เลยถามว่าไปส่งได้ไหมคะ เราก็คิดว่าแค่ไปส่งแล้วก็กลับนะคะ แล้วเราก็ต้องคงต้องเดินกลับหรืออะไร เปล่าค่ะ รถกอล์ฟพาเราชมทุกจุด แวะทุกจุด ไหว้ทุกจุด แล้วก็พาเรากลับมาส่งถึงรถถูรถรถตู้ที่เรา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 อะไรนะเราจ้างไปนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องเดินเลยอ่ะโหเหมือนแบบเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์เอออยากให้เรามาทำบุญนะคะ เราเข้าไปตึกอำนวยการนะคะ เขาก็ให้เราไปทำบุญนะคะ ว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างอะไรแล้วแต่ที่เราอยากสร้างสามารถติ๊กได้เลย อันนี้สิบบาท อันนี้ห้าบาทอะไรอะไรทำได้หมดเลยนะคะ เป็นรายการให้เลยเฮ้ยดีมากนะคะ แต่ว่าพี่เลือกทำโบสถ์ไปร้อยหนึ่งแล้วก็เอ๊ะสร้างโบสถ์ไปสองร้อยแล้วก็สร้างอะไรอีกร้อยหนึ่งจะไม่ได้นะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์ ใหญ่มากนะคะ ใช้เวลาก่อสร้างน่าจะหลายปี เขาบอกอีกสองปีเสร็จนะคะ เสร็จปีหกห้านะคะ เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรา เราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้สร้างโบสถ์สร้างวิหารแล้วเห็นไหมพอเราตั้งจิตว่าเราอยากสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระเราก็ได้ทำเพราะฉะนั้นจิตอย่างที่หลวงตาม้าพูดมันคือเรื่องจริงนะคะ จิตเหมือนอะไรนะ เขาเรียกฮะแรงแรงแรงอธิษฐานนะคะ ตั้งมั่นว่าเราอยากทำอะไรแล้วเราจะทำอะไรให้ท่าน เช่นเราอยากไปสร้างโบสถ์สร้างพระสร้างวิหารสร้างโรงพยาบาลแล้วเราจะนะคะแลกโดยการที่เราจะท่องคาถามาจากพระทุกขณะจิตที่เราสำนึก รู้สึกตัวได้ว่าเฮ้ยต้องท่องแล้วนะนะคะพี่เป็นคนตั้งแบบนั้นแล้วพี่ก็จะได้ไปแบบนั้นทุกครั้งเลยโคตรโชคดีนะคะวัดต่อไปที่ที่ไปก็คือวัดมเหยงใช่ไหมคะ เหยงอ๋อตรงข้ามก็เป็นกุฎีดาวกุฎีดาวก็โชคดีนะคะซึ่งเราเข้าไปเนี่ยเราก็คงคิดว่าเราคงได้ดูโบสถ์หรือว่าซาก โบราณสถานปกติง่ายๆสบายๆแต่มีเจ้าหน้าที่อยู่คนหนึ่งก็ตะโกนลงมาว่าตอนเราจะกลับแล้วเดินลงมาอ่ามาไหว้พ่อปู่ก่อนเดี๋ยวจะเบิกทรัพย์ให้เอาไหมพี่ตอบว่าเอาค่ะ <laughs> เออซึ่งจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าท่านทำทุกทุกคนหรือเปล่าแต่บังเอิญเราอะเซตของเราสิบคนท่านก็พูดแบบนี้ให้เราบอกอุ้ยโคตรโชคดีเลยนะท่านนำนำให้นะคะแต่ไม่ได้เบิกบุญได้ทุกคนเพราะว่าทรัพย์ที่เราได้มันเป็นทรัพย์ของเราหรือเปล่าเหมือนหลวงปู่สมเฝ้าทรัพย์เฝ้าทรัพย์ให้เราเมื่อชาติปางก่อนร้อยปีพันปีที่แล้วเราเกิดมาวนๆไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วแล้วเรามีทรัพย์ค้างไว้ไหมหรือเรามีบุญที่สามารถจะให้เราได้ไหมนะคะไม่ไม่ใช่ได้ทุกคนแต่ก็โชคดีที่ท่านนำให้สิบคนอาจจะได้สองคนหรือคนหนึ่งแล้วก็โชคดีนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็ทั้งหมดเราไปได้ทั้งหมดเจ็ดวัดเลยนะคะมันคือแบบไปแบบชิลๆกินแบบสนุกเฮฮาด้วยมีความสุขด้วยนะคะลมพัดเย็นมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากไปอยุธยาพี่ว่าเหมาะนะคะวัดเยอะมากทุกตอกซอกซอยมีแต่วัดทั้งนั้นเลยนะคะใครที่อยากจะไปนะคะวัดเอ่อ